โอ้ยแม่มึงนี่ มึงจะไล่ก็บอกไปเหอะราดน้ำใส่ไปเลยอะ ค่ายลงยูทูบแม่งมึงทำกู
มัวแต่มอง
ไล่กูทางอ้อมกิน
ไล่กูทางอ้อมกูมานั่ง มีการมาไปยูทูบแมวนะ
ไม่ใช่น้ำเปล่าด้วยนะ
กินเออได้กินเลยอะ
บี บี
ได้กินเลยว่ามันหัวเราะให้ล้วน
แม่
มันไล่กูอะแอมป้าบอกมันไล่กูอะ ตีตังเรียกนอนแล้ว
หัวเราะให้ล้วนเลยนะมีกลิ่นด้วย
แอมมึงไม่ใส่ไหม
ปัดนิ้วโดน
เอา
ว่ามึงนั่งคุยกับไอ้กุลได้
คุยกันเนี่ยไปได้เลยยายกุลนะแอมไปเรียกยายกุลมา
นี่เหรอ
ไอ้ยายกุลไปได้เนี่ยไปแล้ว
นั่งคุยซื้อปลาเขาเขาไม่จับไปแล้วเลยใส่รถไปแล้วมั้ง
นั่งคุยกับยายกุลแล้วมาแอมมา
อะไร ดีนะไม่เปียกกูเอาเอาเบียร์มาลาดลั่งใช่เลยพวก
เอาเบียร์มาลัดละ
เออ
วิดีโอแม่งเลยว่ะ
ไม่ใส่ ไม่ไม่ใส่ปากกูมาลาดทำไมข้างล่าง
ได้วิดีโอแม่งเลยว่ะ
นะกินกินอยู่คนเดียวเงียบเลยถ้าไม่หกไม่รู้นะเนี่ยว่ากินอะไร
เอาไอ้กุลไปเอาปลาแล้วเนี่ย
แอบกินคนเดียวเฉยเลยอ่ะ
กลับกันหมดแล้ว
อืม ในไหนมาแล้วก็เสียเวลาเหมือนกัน ไม่ที่จริงเขาต้องมารอเราแล้วไม่ใช่ให้เรามารอมันมืด
บอกกันเลย ลองดู
อ้าว
ไม่รู้
มากันมา
ยายกุลมา
มา
ปลาเยอะแยะเลยไม่ซื้อปลากันเลย ยังไม่ได้ทำหรอกเดี๋ยวจะไปทำ ยายกุลไปเอาปลาอะไรเข้ามาปลาดิน
บรรยากาศน่าเอาเรื่องนะเนี่ย
มันตกเยอะโอ้โหคนไม่มีน้ำก็แย่จะตายอยู่แล้ว
ก้อนมืดเนี่ย
เอาไหม
ตื้อตื้อ
เบียร์ไหม มีเบียร์ไหม ไม่ได้เลี้ยงเนี่ยบอกว่าร้านค้ามีอยู่เนี่ย
เรียก